พะนิมโนอนุปุพพะโปโนอนุปุพพะปภาโร นะ เนวะอายตอายตเกเนวะ ปะปาโต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มหาสมุทรนั้นจะ ลาดไปโดยลำดับ ลึกไปโดยลำดับ จักไม่ลึกโตรกชันลงเลยทีเดียว เอวะเมวะโคภิกขเว อิมัสสมิงธัมมวินัเยอนุปุพพสิกขา อนุปุพพกิริยา อนุปุพพ ภาวนา นะอายตเก อัญญา ปฏิเวโท ฉันใดก็ดีภิกษุทั้งหลาย หลักธรรมในธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ย มีการศึกษาไปโดยลำดับ <coughs> อนุ ปุพพสิกขาอนุปุพพกิริยาอนุปุพพภาวนา มีการศึกษาไปโดยลำดับมีการภาวนาไปโดยลำดับมีมีการบำเพ็ญไปโดยลำดับมีการภาวนาไปโดยลำดับ แต่คนบางคนที่เนี่ยไม่ทำไปโดยลำดับ ก็มีความ ตั้งใจอยากจะโดดอยากจะเด่นอยากจะดังบางที ก็ตั้งตนเป็นอาจารย์บางทีบวชมาไม่ถึง เป็นพระนวกะ ยังไม่ได้ เป็นพระเถระ แต่ก็ไปตั้งตนเป็นอาจารย์บอกใบ้ให้หวย บางทีก็ถือ กรด ธุดงค์ไป ไปก็ไปปักกรดอยู่ตามท้องไร่ท้องนาอยู่ในกระต๊อบ บางทีมีโยมญาติโยมไปเห็นแล้วก็ให้ เลขให้หวย ตั้งตนเป็นอาจารย์นี่มันไม่ไปโดยลำดับถือว่าผิดหลักคำสอน มันไม่เป็นมรรคปฏิปทา คือเราไม่ดำเนินไปตามลำดับศีลสมาธิปัญญามัคคปฏิปทาคือศีลสมาธิปัญญา พระพุทธเจ้านั้นตรัสว่า มหโต อานันทะ รุกขัสสะติฏฐโต สารวโต ตะจังอัจฉาเทตวา เพกคุงอัจฉาเทตวา สารัชเชโทภวิสติติเนตังท่านังวิชติดูก่อนอานนท์ บุคคลบางคนนั้นไม่ถาก เปลือกไม่ถากกระพี้ของต้นไม้ ใหญ่ยืนต้นที่ประเภทมีแก่น แต่จากถาก แก่นเสียเลยทีเดียวไม่ถากเปลือกไม่ถากกระพี้เสียก่อน มันเป็นไปไม่ได้ เนตังฐานังวิชติมันเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ฐานะ นั้นก็ต้องทำไปตามลำดับลำดับนั้นคืออะไร พระพุทธเจ้าก็ตรัสต่อมาอีกว่า โยมัคโค ยาปฏิปทา โอรัมภาคิยานัง ปัญโจรัมภาคิยานังสัญโยชนานังปหานายะ ตังมัคคัง ตังปฏิปทังอนาคัมมะ เนตังฐานังวิชติ ดูก่อนอานนท์เหมือนบุคคลบางคนไม่อาศัยมัคคะปฏิปทาจักละสังโยชน์ ได้ มันเป็นไปไม่ได้ คือไม่อาศัยมัคคะปฏิปทาไม่อาศัยศีลสมาธิปัญญานั่นเองไม่ไปตามลำดับ อันเวลาเรามาฝึกฝนมานั่งสมาธิศีลไม่บริสุทธิ์ บางที อาภิสมาจาริกวัตรก็ไม่บริสุทธิ์ไม่ได้ทำอาภิสมาจาริกวัตรไม่ดูแล ไม่อุปถากครูบาอาจารย์ บวชเข้ามาก็สักแต่ว่าบวชบางที บวชกันเป็นกลุ่มๆ เพราะถ้าไม่นัดกันบวชเป็นกลุ่มก็ไม่บวชมันไม่สนุกเอาความสนุกเป็นหลัก บางทีนัดพวกกันบวชตั้งสิบคน ไปหากลองยาวมาสิบคณะมาแข่งกัน องค์นั่นก็ได้หมอลำซิ่งองค์นี้ก็ได้ บักไหม องค์นั่นก็ได้ อีนกน้อยองค์นั้นก็ได้ มาแข่งกัน อ้าว องค์นี้มาแปลกหน่อยเอาช้างมาขี่อ้าว ใส่แว่นตาดำก็ไปเหมือนภาคเหนือเขา ทำไปนี่ มัน พอบวชเข้ามาก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเพราะไม่มีครูบาอาจารย์สอนก็คิดว่าบวชเข้ามาจะสนุกบวชเข้ามาหวังเป้าเพื่อสนุก ก็เรียกว่าบวชสนุกตามเพื่อน ไม่ได้ประพฤติไม่ได้ปฏิบัติมรรคปฏิปทาอะไรไม่รู้เลย ศีลสมาธิปัญญาคืออะไร ทีนี้ที่บอกว่ามรรคปฏิปทามันไปตามลำดับเนี่ย ศีลก็ต้องบริสุทธิ์ศีลปริภาวิโต สมาธิปริภาวิตาปัญญามหปลา ศีลอบรมสมาธิสมาธิอบรมปัญญาปัญญาอบรมจิตเป็นตัวเฉือน อาสเวหิวิมุจติให้กิเลสนี่ให้จิตนี่หลุดพ้นจากกิเลสจากอาสวะได้ ก็ด้วยปัญญาแต่ว่ามันต้องสนับสนุนกันเป็นองค์เป็นองค์เป็นองค์ขึ้นไป มีบางสำนักเขาไม่สอนเป็นมรรคปฏิปทาแบบนี้ ซึ่งเป็นสำนักที่ดังระดับประเทศ ก็คือไม่ได้สอนไปตามลำดับ ก็ให้เพ่งอาจจะ เพ่งลูกแก้วอย่างเงี้ย บอกเพ่งไปเพ่งไปใสในใสใสในใสใสในใส ละกายหยาบไปสู่กายละเอียด จากกายละเอียดขึ้นก็สูงขึ้นไปสูงขึ้นไป เพ่งไปเพ่งมาไปโผล่ถึงโสดาบันอ้าว ไปได้ยังไงตรงนั้น มันไม่ได้เป็นมรรคปฏิปทามันไปโผล่ขึ้นโสดาบันเอาดื้อๆ แล้วก็มีการวัดเป็นศอกเป็นวา ทางกายละเอียดขั้นสุดท้ายนี่นู่นวัดหน้าตักได้ตั้ง เท่าไหร่ นิพพานของสำนักนี่ก็ วัดได้ตั้งหลายโยชน์ มันก็คงจะเท่าเท่าดวงจันทร์นะมั้งนิพพานสำนักเนี้ย มันไม่เป็นมรรคปฏิปทา เพราะตามหลักมันต้องละสังโยชน์ขึ้นไปพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้น ถ้าจะเป็นโสดาบันก็ต้องละสังโยชน์เบื้องต้นสามข้อ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ถ้าสกทาและอนาคาก็ต้องละสังโยชน์เบื้องต่ำ สกทาคาเนี่ยต้องละสังโยชน์เบื้องต่ำสองข้อนั้นให้เบาบางได้ด้วยสามข้อแรกก็ละได้ด้วยและสองข้อเบาบาง จึงบอกว่าโอรัมภาคิยานัง สัญโยชนานัง ปหานายะ ถ้าเขาไม่ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่มันไปโผล่ขึ้นโสดาบันสกทาอนาคามันเป็นไปไม่ได้ พระเจ้าปฏิเสธและเนตังฐานัง วิชติเป็นไปไม่ได้ มันต้องไปตามลำดับศีลสมาธิปัญญาอริยมรรคมีองค์แปด ไม่มีทางอื่นต้องทางเส้นเดียวนี่เรียกว่าเอกายนมรรคทางเส้นเดียวเท่านั้น เขาจึงเรียกว่า one way ticket ตั๋วขาเดียว one way ticket ที่เขาร้องเพลงฝรั่ง ตั๋วขาเดียวคือเตียตั๋วไปไม่กลับ เอกายนะมัคโค ฝรั่งจะร้องถูกหรือไม่ถูกก็ตามแต่เราพูดให้มันถูกเอาก็แล้วกัน ฝรั่งเขาก็ไปร้องเรื่องความรักความโลภความโกรธความหลงของเขา ตีตั๋วไปไม่กลับแล้วนะโบกมือทางหน้าต่างเวลา เครื่องบินมัน ขึ้น จาก ลานบินนี่ นางเอกก็มองทางหน้าต่างพระเอกก็ยืนมองข้างล่าง ไม่กลับอีกแล้ว one way ticket ตั๋วขาเดียว อันนี้ก็เหมือนกันนะเอกายนมรรค มันก็ต้องเป็นไปตามลำดับศีลสมาธิปัญญา ไม่ใช่อยู่ดีๆไปเพ่งลูกแก้วแล้วไปโผล่โสดาบันบางเพ่งไปเพ่งมาโผล่ขึ้นอรหันต์เอาอีกแล้วไปกันใหญ่เลยทีนี้ ถ้าสอนลักษณะนี้มันก็เสียหลักการ เสียหลักการของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น นะ เราก็ต้องบอกกันอย่างนี้พระพุทธเจ้าให้เป็นไปตามลำดับ สุปัญญตาโคปนะภิกเว สาวกานัง นิพพานคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาคือข้อปฏิบัติให้ถึงนิพพานนั้น พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ดีแล้วสุปัญญตาเนี่ยบัญญัติไว้ดีแล้วแก่สาวกทั้งหลาย นิพพานันจะ ปฏิปทาจะ สังสันทติ และนิพพานนั้นด้วย ข้อปฏิบัตินั้นต้องสอดคล้องกัน สังสันทติเราต้องสอดคล้องกัน กลมกลืนกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวต้องไม่ ขัดแย้งกัน ถ้าใครไปอธิบายการบรรลุนิพพานนอกจากการละสังโยชน์แล้ว แสดงว่ากำลังอธิบายไปตามความเข้าใจของตน เวลาเราเพ่งลูกแก้วไปเห็นใสในใสใสในใสอันนั้นเป็นนิมิตพื้นฐานเท่านั้นเอง เพราะจิตมันกำลังเข้าไปสู่ความละเอียด ก็คิดว่ามันเป็นทางทะลุได้จริงๆเป็นเพียงนิมิต นิมิตพวกนี้เล่นได้ทั้งคืนสนุกมาก จะเอาให้เป็นแสงก็ได้จะเอาให้เป็นหมุนก็ได้ จะเอาให้เป็นเหาะก็ได้ทั้งคืน ถ้าเข้าใจว่าตนเองได้บรรลุพวกนี้เป็นนิมิตพื้นฐานตนเอง ยิ่งเป็นคนที่มี ศรัทธาจริตอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็มี คนที่รักสวยรักงามเนี่ย พวกนี้จะชอบความสวยๆชอบความงามเห็นแสงเห็นสีนี่ เพราะการเพ่งลูกแก้วถ้ายิ่งไปทำฝ้าภาพที่เราว่ากราฟิกอะไรไว้ข้างในนี่อันนั้นยิ่งเพ่งให้เกิดได้ง่าย เพ่งไปเพ่งมา บางทีอาจจะเกิดปีติขึ้นได้แต่พวกนี้มันไม่ใช่ช่องทางจะทำให้เกิด มรรคเกิดผลสูงได้เกิดเพียงนิมิตได้เท่านั้นเอง นิมิตพวกนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี เราสามารถเล่นกับมันได้แต่ต้องเล่นเพื่อที่จะเป็นบาท เป็นบาทของสมาธิสูงสูงขึ้นไป ตังนิมิตังอัปมัตเตนะลักขิตพังจักวติคโพวิยะ ควรรักษานิมิตนั้นไว้ด้วยความไม่ประมาทถ้ามันเกิดขึ้นก็ควรเล่นกับมันบ้าง ทำไมจึงให้เล่น เพราะว่าผู้ได้สมาธินั้นน่ะ จะไม่เสื่อมง่าย เอวันหิ ตังนิมิตังรักขโตลัฏฐานิปริหานินวิสติ ถ้าเธอเล่นกับนิมิตรักษานิมิตนั้นไว้ได้นานๆสมาธิที่ได้แล้วจะไม่เสื่อมง่ายเห็นไหม มันจะเสื่อมมันจะเสื่อมถ้าหากว่าเราไม่เล่น บางทีเราละบางทีละไปละมาตนเองเข้าใจผิดได้ง่าย ถ้าเข้าใจผิดเราคิดว่าตนบรรลุอรหันต์ทีเนี่ยโอ้ดูถูกคนนั่นดูถูกคนนี้ สำนักโน้นก็สู้สำนักเราไม่ได้มี พระอรหันต์เต็มไปหมดในวัดเราวัดอื่นไม่มีพระอรหันต์เลย ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สมัยนั้นมีการ ทดสอบเรื่องมรรคเรื่องผลของของสำนักที่ว่านี้กันอย่างมาก เคยมีการตอบโต้ทางวิชาการกันมายาวนาน กับพระเดชพระคุณประยุทธ์ประยุทธ์โต มีการทดสอบมีการคุยกันในสมาบัติ โชว์กัน ออกทีวีเลยที่วัดสามพระยา ลักษณะนี้เขาเรียกว่ากำลัง ทวนกระแสหลักคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลผู้เข้าสมาบัตินั้นตั้งแต่ฌานสมาบัติที่สองแล้วมันไม่มีวาจาแล้ว วจีสังขาราหิ ทุติยัชฌาเนนะปะหิยันติ บุคคลผู้ละวจีสังขารได้ตั้งแต่ฌานที่สองแล้ว